สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวโอ๋มากับผู้บ่าวพี่น้องค่ะ
มาแล้วครับผมมื้อนี้เมนูของโปรดผัดกะเพรา ของโปรดข้อยข้อยก็เลยมา มาตามคำเรียกร้อง <laughs>
FC เพิ่นขอมาผมผู้บ่าวหายไปไสว่าซั่นพี่น้องจ๋าสาวโอ๋ก็เลยลากโตมาพี่น้องค่ะใช้คำว่าลากอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะมาจากเวลายายห่างย้ำถอนบ่
เรียกน้ำย่อยจักหน่อย
<laughs> เอาจักหน่อยพี่น้องค่ะ
เออ
บ่กินข้าวแซ่บเดี๋ยวมันสิคาคอ
ต้องลองคอก่อน
มันต้องลองคอ
ค่อยสิกินข้าวแซ่บ
สาวโอต้องลองคอกับพี่น้องค่ะบ่ซั่นจะสิกินข้าวแซ่บอ่ะหน่อยหนึงก็ได้ผู้บ่าว
อืม
อย่าหลายถอนเปลือง
ข้าว อืม
ไปจัดมามื้อเช้าพี่น้องค่ะเออได้บ่หลายหรอกเอาแค่น้อยๆก็พอ
อ้ายจั่งซี้แหน่แหม
เฮาบ่จัดหลายพี่น้องค่ะ เอามาหลายๆมันสิเสียรสชาติ
เรียก <coughs>
มีแต่หมุนฝาแขกๆนี่ล่ะสาวโอ๋ก็ได้บ่ได้เปิดปกหรอกพี่น้องค่ะมาขอหน่อยหนึงพี่น้องค่ะไปกินข้าวแซ่บ
อืม
อ้ายจัดไปผู้ว่าบาดนี้ จ้ะๆๆอุ้ย
เป็กแล้วก็ แซ่บตั่วบาดนี้
อันนี้ฝีมือผู้บ่าวพี่น้องค่ะแล้วเป็นจานโปรดอาหารโปรดเพิ่น ข้าวกะเพรามื้อนี้ได้กะเพราทะเลแล้วก็
อืม
ไข่ดาวคนละหน่วยนะคะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆแล้วกันบาดนี้อ่ะจ้ะ ต้องเอาหลายพี่น้องค่ะมา มื้อนี้พามากินข้าว
แซ่บตั่วล่ะบาดนี้ ของมักเนาะ
ฝีมือผู้บ่าวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ธรรมดาบ่
เขาเอิ้นว่าคนหย่งกินเป็นพี่น้องคะ
อ่ะ ไข่พลหน่วยเรา อืมแจกไข่ก่อน อืม
ไข่ดาว ข้างในบ่สุกดีพี่น้องคะ
อืม
มีหมึกแล้วก็มีกึ้งนะ <laughs> กุ้งก็คือจั่งตัวใหญ่ผัดไปจั่งใดมันคือเหลือตัวส่ำนี้แม่เนาะ <laughs>
อืม
กุ้งตัวใหญ่เด้อพี่น้องค่ะ จั่งใดผู้บ่าวผัดมันก็ซะมาหดเลยแค่นี้โอ้ยเนาะ สงสัยใช้ไฟแรง
บ่ปากเลยเรา
<laughs>
บ่ปากเลยเรากินเอากินเอาเลยบัดนี้
ผู้บ่าวเขาบ่ปากบ่เว้า กินอย่างเดียวอะนะ
อาหารถูกใจแล้วก็ หิวข้าวนำแหน่ <chuckles>
<laughs>
อืม
วันมักหยัง
อืม ไข่ลาวา
เนี่ย
อืม ส้อมข้อย
บ่บิดมือนะมือควงกันละบาดนี้อ้าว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 บาดนี้อ้าว
อืมเอา เอาบาดนี้ <laughs> อื้อหือ
สิได้ตีกับผู้บ่าวกับบาดนี้นะอ้าวเนาะ
ผัดใส่พริกแห้งเด้อ เผ็ดๆเลยเนี่ยแซ่บๆหอม
มันน่ะ เป็นมันๆเบิ่งเด้อผู้บ่าวเด้อ ขอแหน่ไหมเอาขอแบบเต็มที่นะจ๊ะคำ เออขอแบบเต็มที่นะจ๊ะคำผู้บ่าวค่ะ อืม ยอด
อืมมาละ อืม กรอบมาเนี่ย อืม
ผักเฮาก็หลายอย่างพี่น้องค่ะมีบักแตงบักแตงบักแตงแล้วก็บักแตงพี่น้อง
อืม
มาแบบเบิดสวนเลยจ้ะ
อ๋อ สรุปแล้ว มีอย่างเดียวเด้อนะ ว่าแม่นหลาย
อ่ะก็หลายอย่างก็เรียกบักแตงบักแตงบักแตงแล้วก็บักแตง
บักแตงแตงกวา อิหยังวะบักโคโลย
อ้าวแต่สิเว้าไป
อื ม อืม
แต่ข้าไม่ใหญ่พี่น้องไม่ยังแซ่บ เวลากินบ่ต้องอยากอายผู้บ่าวพี่น้องเขา เขาต้องรับได้
อืมอืม
เขาต้องรับได้ในสิ่งที่เขาเป็นอย่างเช่น
อืม
กินทำยา แม่นบ่ผู้บ่าว
อ่ะ งัดงัดงัด จังหวะนี้เฮาแซ่บ
อ๋อ
อืม
นี่แต่ปลาหมึกเต็มถาดแล้วเนี่ย
อืม
เกินว่าไข่มันเนี่ย ไข่มันหรือเปล่าก็ไม่รู้อยู่ในท้องมันนะพี่น้องคะว่ามันขี้
อืม มีไข่พร้อมเนาะ
ป๊าดสิลมปากว่าบัดนี้ เอาได้พี่น้องเด้อ
อืม ไข่แล้ววะเนี่ยเอ้า
อืม
อืม
แซ่บพี่น้อง
อืม ผมอำลำ มาละ
อันนี้ก็ขึ้นสั้นดัง ขึ้นสั้นดังดีเดียว หอมแดง อืม
อื
อืม
ม แซ่บหลายบ่ป้งสอนนะ
อืม
อืม
กินบ่ทันผู้บ่าวกับมื้อนี้ล่ะพี่น้องค่ะ อืม ผู้บ่าวบ่ยอมวางซ้อนเลยแหม ไปจ้ะ นี่น่ะ อืม
อืม ใส่พริกแห้ง ออกเผ็ดหน่อยจักหน่อย
อืม อืม ข้าวบ่แม่นน้อยๆเลยนะจ๊ะ เต็มถาดเลยเด้อพี่น้องค่ะข้าวเนี่ยเบิ่งมันสิเบิดบ่ อืม
อืม
อื้อหือขึ้นซ้ำดัง หนวดหมึก
อืม
อุ๊ยใส่มือนะพี่น้องจ๋า อืม มันจะมาแบบกะเพราทะเลถาดพี่น้อง
อืม
เนาะ ใส่ถาดมาบักใหญ่ ป๊าด โอ้โห
แค่นั้นน่ะ ขอน้ำลองก่อน
<laughs> น้ำรองมันพิษน้ำระบาดเนี่ย
อืม
พิษน้ำพิษกินหรือเปล่า อืมโอ้ยคนรวยคนรวย อืม อืม
อืม
ครับ
อืม อืม แบ่งกัน
อืม อยากลงคอ อืม
อืมเริ่มซีดแล้วเริ่มซีดแล้ว
มาซีด <laughs> ตอนแรกธรรมดาเด้
อืม
หลังมาก็เริ่มซีดแล้วพี่น้องค่ะ อืม อืม อืม
อืม กุ้ง
อยากหัวกุ้ง ถ้าจังได้มันเดือดตัวหน่อยฮะ
อืม
สาวนั่งกินแต่แตงอะไรแบบนี้
หืม คือสวงสั่น มา
อืม
นอนมึกมามา กรอบกรอบ อืม จัดไข่ตอนนี้ก่อน อืม
อืม ป๊าด
อืม สู้สู้สู้ อืม
ปวดโพสบาดเนี่ย ข่าวทายไปยังไงพี่น้องจ้าสิเวลา
อืม อืม
แต่บ่เอามาเลี้ยงเด้อพี่น้อง ปวดโพอยู่
ของมักข่อยหาข่อยกินแหน่ของมักข่อยเลยเนี่ย
ป๊าดติโต ป๊าดติโตพี่น้องเอ้ย อืม อืมจัดไปบอจัดไป อืม
อืม
อืมจัดไปบอจัดไปอืม สุใส่ละสุใส่
อืม
อืม อืมอืม
น้ำรองก่อนน้ำรอง แข็งแข็ง อ๋ออันเนี้ย
เอาผู้บ่าวเอา น้ำร้องกันนะ
อืม ไข่ด้วยนะ อืมกินนะ
เอาเลย
ขอบ่ขอบ่กินไข่
บ่มักกินไข่เลยพี่น้อง มีแห้งแต่บาดบาดติดตัวโอ้เฮียโอ้ยนั่น
ฮะ
เขาโรยซะ
ใจเย็น
อ่ะคำสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องค่ะ
ๆอืม จ้างนะ
ให้กระดาษยาไปเลี้ยงเด้อ ขอบ่ถาดแล้ว
อืม เบิด
เก่งมินลิน
อืม
โอ้ยมีแฮงพี่น้องค่ะ มีแฮงคักแซ่บอ่ะมื้อนี้สาวโอกับผู้บ่าวกับภาพพี่ภาพน้องมาแซ่บพี่น้องขา ข้าวกะเพรา ทะเลเนาะ เอาเป็นกะเพราถาดทะเลก็ได้พี่น้องค่ะผัวมาแบบถาดแต่เกียงเมียนเลียนมาสั้นแซ่บคัก <laughs> อ่ะแต่มาคลิปนี้จ้าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามสาวโอนี่เด้อจ้ะเด้อที่สำคัญพี่น้องจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะจะได้ฟังคลิปใหม่ของสาวโอจ้าสำหรับคลิปนี้สาวโอและผู้บ่าวขอลาไปก่อนจ้าเป็นคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะไปค่ะพี่น้องค่ะ